กำลังสิไปตัดหญ้าป่าผักหวาน ระยะทางจากบ้านไปสวนผักหวานก็ใช้เวลา 2 กิโล ตอนนี้เราปั่นถึงหน้าโรงเรียนบ้านสานจอดล่องกอง ด้วยจักรยานสองล้อคู่ใจ ทางไปสวนผักหวาน เอารถยนต์มาบ่ได้ มอเตอร์ไซค์บ่ว่าง ก็เลยต้องปั่นจักรยานมา ตามสภาพ ถึงแล้ว